สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้จอยจะทำพะโล้น่องไก่ให้ลูกๆกับสามีจ้ะนะ จอยก็จะมีน่องไก่มีไข่ไก่จ้ะ ส่วนใหญ่จอยจะชอบทำไข่เป็ดนะเพื่อนๆนะทำพะโล้ใช้ไข่เป็ดมันไข่ขาวเขาจะเหนียวจ้ะเขาจะมีความเหนียวเนาะแต่ว่าไข่เป็ดช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวของอังกฤษอะจ้ะ หายากจ้ะเพราะว่าเป็ดไม่ไม่ออกไข่เนาะเป็ดมันจะไม่ค่อยออกไข่ช่วงหน้าหนาวจ้ะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ไข่ไก่ช่วงนี้ก็เลยใช้ไข่ไก่แทนจ้ะ จอยก็มีน่องไก่จ้ะน่องไก่จอยได้คลุกกับซีอิ๊วดำ หรือซีอิ๊วดำหวานนะ ผสมกันจ้ะซีอิ๊วดำหวานเป็นยังไงเป็นอย่างนี้จ้ะ นะ sweet soy sauce นะ ซีอิ๊วหวานนั่นแหละจ้ะแล้วก็ซีอิ๊วดำจ้ะนะซีอิ๊วดำ ใส่สองอย่างผสมกันจ้ะหมักข้ามคืนเลยจ้ะนะหมักข้ามคืน ไข่ไก่ก็คือซีอิ๊วดำอย่างเดียวจ้ะไม่มีซีอิ๊วหวานเนาะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีเกลือ ซีอิ๊วหวาน แล้วก็ ซีอิ๊วขาวผงพะโล้มีแบบไหนก็ใช้ไปจ้ะทุก ทุกทีจอยจะใช้ผงพะโล้ตารสดีนะเพื่อนๆนะ ผักชีจ้ะ สามเกลอจ้ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยจ้ะ น้ำตาลจ้ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะเพื่อนๆนะน้ำมันหอยจ้ะ ก็มีแค่นี้จ้ะ นะประมาณนี้ จอยก็จะ ผัด น่องไก่ก่อนจะให้มีความยืดหยุ่นไม่ต้องผัดให้สุกนะเพื่อนๆแค่ให้หนังเขามีความยืดหยุ่นจ้ะ เพราะว่าตอนเอาไปต้มมันจะได้ไม่ต้องขึ้นฟองมากเนาะ มาจ้ะมาทำกันเลย ใส่น่องไก่ลงไปเลยจ้ะไม่ต้องรอให้ร้อน น่องไก่ จะปีกไก่ส่วนไหนของไก่ก็ได้จ้ะนะ ที่จอยทำแบบแบบนี้มันจะได้สีสวยเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอก จะได้สีสวย น่าทานจ้ะนะ ใครไม่ชอบหนังก็เอาหนังออกนะ จ้ะคลุกไว้เดี๋ยวเขาก็ร้อนเองจ้ะ ตักออกเลยจ้ะ ได้ประมาณนี้นะ ตักออก แล้วก็ผัดไข่ด้วยจ้ะนะ ไข่ก็ไม่ต้องเอาให้จนเหนียวนะเพื่อนๆแค่ ผัดนิดหน่อยจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ ตั้งน้ำจ้ะ ใส่รากผักชีลงไปจ้ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปเลยจ้ะนะ ใส่ลงไป ล้างหน่อยมันจะได้มีกลิ่นหอมของ เครื่องปรุงจ้ะ จอยจะใส่ผงพะโล้ไปหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆนะ จอยไม่ค่อยชอบผงมันเพื่อนๆแต่ว่าจอยไม่มีแบบรสดีไงนะจอยก็เลยต้องใช้แบบนี้จ้ะแล้วก็ดอกไอ้นี่ไอ้ดอกที่ทำให้หอมๆมันก็ไม่มีในบ้านจ้ะมันหมด ก็เลยต้องใช้ผงมันนี่แหละจ้ะไม่เป็นไร ถ้าใส่เยอะมันเป็นมันเป็นมันเป็นมันไอ้นี่มากเกินไปจ้ะนะ มันเป็นตะกอนลอยขึ้นมาเยอะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ น้ำตาล ใส่ลงไปเลยจ้ะประมาณ สี่ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็ น้ำมันหอยจ้ะ อันนี้สูตรของจอยทำให้ครอบครัวกินนะเพื่อนๆนะสูตรใครสูตรมันจ้ะ สูตร ไม่เหมือนกันบางคนก็ทำไม่เหมือนเราเราก็ทำไม่เหมือนเขาเนาะ เราจะกินยังไงเราก็ทำตามใจที่เราถนัดนั่นแหละจ้ะ ซีอิ๊วหวานจะใส่ไปเพราะว่ามันมีสีสีดำด้วยไงเพื่อนๆมันจะได้ทำให้สีสวยเนาะ ซีอิ๊วขาวจ้ะใส่ไปกะเอาจ้ะ คนจ้ะ ตะกอนนี่เดี๋ยวค่อยไอ้นี่เอาออกจ้ะนะ ไปตักออกแล้วทีนี้จอยก็จะมีน้ำที่อยู่กับไข่จ้ะนะ เนี่ยน้ำน้ำซีอิ๊วดำในเนี้ยเทลงไปเลยจ้ะ อย่าไปทิ้งมันเสียดายนะ คือมันเป็นน้ำซีอิ๊วเลยจ้ะ ใส่ลงไปมันจะทำให้สีสวยกว่าเดิมจ้ะ มันก็จะทำให้สีเข้มเห็นไหมไม่ต้องเพิ่มซีอิ๊วดำ ตักไอ้นี่ฟองออกจ้ะ จอยจะใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะนะ จอยจะใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะไม่ต้องรอให้เขาเดือดไอ้นั่น ไม่ต้องรอให้เขาเดือดมากจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ฟองต้องหมั่นตักออกนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า มันจะทำให้สีไม่น่ากินจ้ะ ใครไม่ใช้ไม่มีน่องไก่ก็ใช้ปีกไก่สะโพกไก่ได้จ้ะ จ้ะ ตักฟองออกจ้ะ นี่แหละตัวปัญหาตอนที่ว่าจอยใส่ไอเนี่ยจ้ะเพื่อนๆใส่ผงพะโล้แบบผงอะ จอยไม่ไม่อยากจะมานั่งตักฟองมันออกอย่างเงี้ย ฟองมันเยอะจ้ะ แล้วก็ฟองออกมาจากไก่ด้วยทีเนี้ยก็ไปกันใหญ่เลยจ้ะ แต่ไม่มีมันก็ต้องใช้เนาะ ถ้าจอยมีไอ้ดอกไอ้นี่หอมๆจอยก็จะไม่ใส่ไม่ไม่ใส่ผงพะโล้จ้ะ จะใส่แต่ไอ้ดอกที่หอมๆเขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ ดอกโป๊ยกั๊กเหรอโป๊ยอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ไม้ที่หอมๆมาจ้ะ ทีนี้บ้านจอยมันหมดไง นี่จ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ แล้วจอยก็จะปล่อยให้เขาเดือด จนสุกนั่นแหละเพื่อนๆจนไก่เนื้อไก่นุ่มนั่นแหละนะ ไข่เยอะเลย ใส่หลายฟองเลยจ้ะ กินไม่หมดก็ใส่ในตู้เย็นไว้ได้เพื่อนๆนะ ไอ้จ้ะเครื่องปรุงมันหายากก็เลยแบบว่า ทำทีก็ทำทีทีละเยอะๆจ้ะ กิน ไม่เรารู้ว่ากินไม่หมดเราก็แบ่งใส่ถุงไว้เนาะ คนเดินเพื่อนๆ <laughs> คนเดินพยายามตักฟองออกจ้ะ เขาก็สุกแล้วเลยจ้ะนะ สุกแล้ว เนื้อไก่ก็สุกละ จอยก็จะ ปิดเลยจ้ะปิดเตา เดี๋ยวค่อยโรยผักชีจ้ะรอให้เขาเย็นก็โรยผักชีข้างหน้าเนาะ มันคนที่บ้านก็ชอบกินอย่างเงี้ยจ้ะไม่หมูสามชั้นก็ไก่จ้ะนะแต่เมนูเอ้เนี่ยไก่นะไม่จอยไม่ค่อยทำนะส่วนใหญ่จะหมูสามชั้นไงเพื่อนๆนะคือแบบหมูสามชั้นนี่มัน มันอร่อยไงเพื่อนๆยิ่งไขมันเยอะๆยิ่งอร่อย <laughs> ยิ่งอร่อยจ้ะนะคนที่บ้านเขาชอบ ไม่ใช่อะไรหรอกคนที่บ้านก็ชอบกันจ้ะยิ่งเมนูแบบมันๆยิ่งชอบยิ่งข้าวขาหมูนี่แอนดี้ แอนดี้ย่าจอยอะไรอย่างเงี้ยเขากินอยู่แต่ย่าก็ชอบกินแต่กินไม่เยอะนะรู้ว่าชอบอยู่แต่ว่าแกกลัวอ้วนจ้ะนะ คือคนแบบสูงสูงวัยแล้วก็คือ พยายามที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเพื่อนๆควบคุมอาหารนะ เหมือนจอยนี่แหละจ้ะกำลังสูงวัยก็เลยแบบควบคุมอาหารเหมือนกันจ้ะก็ไม่ค่อยได้กินอะไรมันๆทักเท่าไหร่จ้ะตอนนี้เนาะ นะจ๊ะก็รอให้เขาเย็นแล้วค่อยโรย ใบผักชีโรยหน้าจ้ะ ตอนนี้กำลังร้อนอยู่ ชีโรยลงไปจ้ะ สุกแล้วจ้าเมนูเย็นนี้ พะโล้น่องไก่จ้า จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย